สวัสดีจ้า
เอาอีกแล้วจ้าพี่น้อง อัดไปอัดมาวันๆ พันกว่าเรื่อง ลืมเปิดเสียงจ้ะพี่น้อง นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ นี่ มื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊เนื้อเสือกับสตรอว์เบอร์รีหน่วยงามๆ ใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เข้ากันหรือบ่เข้าก็บ่รู้จ้ะ ก็เฮ็ดให้มันเข้ากันนั่นล่ะนี่ แล้วก็มีแจ่วเพี้ยขมๆ มานำคือกัน ลองกินเบิ่งจ้ะ แล้วก็มีเป็นชีสมานำ ชีสก้อนน้อยๆ ขาวๆ อยู่ทางในจ้ะ อ่ะ ลองซิมเบิ่ง แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง บ่มีเสียงก็แซ่บคือเก่า เนื้อจากร้านบ่าวอ๋องคือเก่าจ้ะ สดๆ ใหม่ๆ งามๆ หวานๆ งัวฆ่ามื้อต่อมื้อจ้ะพี่น้อง นี่ มา ขอโทษขออภัยสำหรับผู้บ่กินดิบนำเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็ถามเข้ามาว่าคือกินดิบกินซุมื้อแท้จั่งซี้นะ ก็กินเกือบสิซุมื้ออยู่จ้ะ แต่ว่าหนูก็กินยาถ่ายพยาธิ กินอิหยังจั่งซี้นะ เราก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำอยู่ มาจ้ะ บัดนี้ก็สิเอาอันสตรอว์เบอร์รีกับเนื้อเสือมาห่อ แล้วก็จิ้มกับแจ่วขี้เพี้ยจ้ะพี่น้อง ลองซิมเบิ่ง เฮ็ดไปจ้า แนวใดแซ่บ แนวใดมักก็กินลงไปโลดจ้า มันก็ไปปนกันในท้องคือเก่า นี่ มันก็สิออกเปรี้ยวๆ มันๆ แจ่วเพี้ยขมๆ บอกรสชาติบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง ถามว่ามันกินได้บ่ มันก็กินได้อยู่จ้ะ ก็คือเรากินกับอันอิหยังเกาะ ใบบักส้มป่อยที่เพิ่นเอิ้น มันสิออกส้มๆ จั่งซั้นจั่งซี้นะ โอ้ย เสียดาย อัดไปอัดมาก็จนว่าลืม จนว่าลืมเปิดไมค์ อัดจนว่าเกือบสิแล้วแล้ว
ลืมเปิดไมค์
เดินปากไม่ถึง
หามเด้ย ลืมเปิดไมค์
เดินปากถึง มานี่
อัดไปอัดมาจ้ะพี่น้อง ไมค์บ่ได้ยินเสียง เอาไหม นี่ สตรอว์เบอร์รี่หน่วยบักใหญ่จ้ะ กินกับเนื้อเสือ นี่ เสือก็คือแบบตอนใหญ่แฮง พันลงไปโลด โอ๊ย เหี่ยจ่อยบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่าหยุมมันโลด เพียออด
มาคือเขาจะเข้าด้วยได้ได้ได้ มือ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 
กินมะนาวดีกว่า
ไปกินแป๊บเดียวเลย ก็เออก็หานาที
จะกิน
แซ่บ
เมียงเสีย
ไอปนกัน
ที่มันลง
แปดแซ่บ
ว่าเดี๋ยวไป
ที่บอกไปเขาเราใครดัง
ชิม
ตาย
จานใส่
มองแฟน
ฉ่ำ
อะไร
ที่มัน
ฉ่ำแห้ง
อยากกิน
อันนี้ชีสจ้ะพี่น้อง
อยากกิน อยากกินชีส
อันนี้ชีส เอาหนูเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ หนูเอาชีสไปหรือยัง กินเลย อันนี้ชีสค่ะเราจะกินชีสกับ เสือร้องไห้นะคะ ชีสกับเสือร้องไห้ตอนนี้ไง พันเลยจ้ะ ชิมมันกัน
ซื้อยัง
มันจ้ะพี่น้อง มันหอมชีส แซ่บ นี่ใคร
ต้องขอเงิน
อันนี้ชูกับเขาจ้ะ
อันนี้เผ็ดอ่ะ สตรอเบอรี่มันเผ็ด อันนี้มันเผ็ด
มันไม่ได้โดนอะไรค่ะ
เผ็ด
อุ้ยเผ็ดจังเลย
มันเผ็ด
แบบ
สตรอเบอรี่ไม่กินเผ็ด
แซ่บแห้ง เนื้อเสือร้องไห้ เคียงเนื้อบ้าอ๋องคือเก่าจ้ะพี่น้อง
น้องพามานี่ลูก
บ้าอ๋อง Channel
มานี่ มากินข้าวข้าวมานั่งกินกับแม่เลยมาเล่นไปเลย เผ็ดอะไร
สตรอเบอรี่ แซ่บอะ